สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้ครูจะมาพูดถึงระเบียบวิธีเชิงตัวเลข ซึ่งวันนั้นเราพูดไปแล้วถึงระเบียบวิธีเชิงตัวเลขของนิวตันราฟสัน ซึ่งเอาไว้หารากของสมการ ทุกคนจำสูตรของนิวตันราฟสันได้ ซึ่งในชีตในหน้าที่ เจ็ด อ่ะ สูตรของนิวตันราฟสันก็คือ xn บวกหนึ่งเท่ากับ xn ลบ f xn หารด้วย f prime xn เนาะนี่คือสูตรของนิวตันราฟสัน วันนั้นเรารู้แล้วว่าเราจะเลือก x ศูนย์ยังไงตามทฤษฎีบท ต่อไปคำถามคือวันนั้นที่ครูบอก เราจะหยุดการทำซ้ำเมื่อไหร่ ซึ่งการจะหยุดการทำซ้ำจะมีอยู่สามแบบในหน้าที่แปดนะครับ ทุกคนดูชีตตามครูนะ การเรียนออนไลน์ทุกคนจะต้องมีชีตที่ครูแจกให้นะครับ หยุดสามแบบแบบที่หนึ่งก็คือ xn บวกหนึ่งลบ xn น้อยกว่า epsilon นี่คือการหยุดครั้งแรก เราจะเอา xn บวกหนึ่งลบ xn ใส่ absolute แล้วน้อยกว่า epsilon และ epsilon คืออะไร คือค่าความผิดพลาดที่ครูยอมให้มันผิดพลาดได้ ค่าความผิดพลาดนะครับที่ครูยอมให้ผิดพลาดได้ ซึ่ง epsilon ตัวนี้จะมีค่าน้อยมากๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ สิบยกกำลังลบห้าลบอะไรน้อยมากๆอ่ะอันที่สอง เอา xn บวกหนึ่งลบ xn ใส่ absolute แล้วไปหาร absolute ของ xn บวกหนึ่งอีก น้อยกว่า epsilon ไหม อันนี้ก็จะเพิ่มความซับซ้อนจากข้อแรกขึ้นมาอีกเพราะต้องมีการหาร ข้อสองนี้เขาจะมีชื่อให้ว่าค่าความผิดพลาดสัมพัทธ์ ข้อสามเราหา f ของมันเลยตามนิยามที่เราอยากได้ว่า x อะไรที่ทำให้ f x เป็นศูนย์เราก็หา f ของ xn บวกหนึ่งเลย ว่า f xn บวกหนึ่งน้อยกว่า epsilon ไหม ถ้าน้อยกว่าหยุดเลยสามข้อนี้ข้อที่มีความละเอียดมากที่สุดก็คือข้อที่สองแต่ในทางปฏิบัติข้อสองเราจะคิดเลขยาก ครูก็เลยแนะนำว่าเราน่าจะเราควรจะเลือกข้อแรก ข้อแรกคืออะไร ข้อแรกคือ xn ลบ xn บวกหนึ่งใส่ epsilon แล้วก็เอ้ยลบ xn บวกหนึ่งแล้วน้อยกว่า epsilon ไม่ต้องหาร นี่คือข้อแรกนะต่อไปเรามาดูนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างของครูก็คือ fx ดูหน้าตาแบบนี้ ถ้าลองแก้มือเราแก้ไม่ได้หรอก จะมาแยกตัวประกอบอะไรยังไงก็ไม่ได้ครูจะมาหาคำตอบมันโดยวิธีนิวตันราฟสันนะครับ ครูจะเริ่มต้นให้ x ศูนย์อ่ะ x ศูนย์ครูเลือกละ x ศูนย์ครูเลือกเป็นเลขสามอ่ะดูโจทย์ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องดูตาราง x ศูนย์เริ่มเป็นเลขสามในสูตรทุกคนดูสูตร สูตรที่ครูเขียนไว้ตรงนี้คือสูตรของนิวตันราฟสัน สูตรนิวตันราฟสัน จะต้องมี f ซึ่งมีอยู่ละแต่ต้องมี f prime เราต้องหา f prime xn ก่อนจะหา f prime ที่จุดไหนเราก็หา f prime x มา diff กันเลย หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้า e ยกกำลังลบ x กำลังสี่ diff ได้ e กำลังลบ x กำลังสี่แล้วคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสี่ นี่คืออนุพันธ์ของมัน ต่อไปอ่ะเราจะเริ่มที่ x หนึ่งนะ x หนึ่งจะเท่ากับ x ศูนย์ลบ f x ศูนย์หารด้วย f prime x ศูนย์ x ศูนย์เราคือเลขอะไร คือเลขสาม f x ศูนย์ก็คือ f สามก็ต้องไปคิดมาแทนสามมากดเครื่องคิดเลขมา ทุกคนต้องมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือด้วยนะครับเวลาสอบครูอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ นะแต่ไม่ต้องเมมสูตรนะครับเพราะว่าครูมีสูตรให้อยู่ละหารด้วย f prime สามคิดเลขออกมาละได้ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก นี่คือครูทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่ครูอยากจะทำครูก็ต้องทำต่อ x สองเท่ากับ x หนึ่งลบ f x หนึ่งหารด้วย f prime x หนึ่ง x หนึ่งคือลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก ก็แทนค่าลงไป ครูคิดเลขละครูได้เท่าไหร่นะ ครูได้ออกมาละครูจะเอาเลขมาใส่เลยนะครับ x สองครูจะได้ x สองครู จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า ครูทำมาละครูทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาละ เวลาสอบแล้วก็กดเครื่องคิดเลขเอา ดูนะครับครูทำมาละ x หนึ่งคือเมื่อกี้ดูเฉพาะคอลัมน์แรกก่อน คอลัมน์นี้ยังไม่ต้องดูนะครับคอลัมน์ที่สองยังไม่ต้องดูดูเฉพาะคอลัมน์แรกปิดคอลัมน์ที่สองไปก่อน x หนึ่งครูได้ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก เหมือนเมื่อกี้เนาะ ต่อไป x สองทำมาละ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า x สามครูก็ทำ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 มา แล้วถามว่าครูจะหยุดเมื่อไหร่ ครูจะหยุดเมื่อไหร่ สมมุติครูให้ epsilon เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครูก็อยากรู้ว่าครูจะหยุดเมื่อไหร่โดยใช้เงื่อนไขข้อแรกก็คือ absolute xn บวกหนึ่งลบ xn น้อยกว่า epsilon อันไหนที่ลบกันแล้วน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สมมุติเราหยุดที่ x สี่ x สี่ ลบ x สาม มันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือไม่ x สี่ ลบ x สาม มันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือไม่ สรุปเราดูละมันไม่น้อยกว่า มันมากกว่า x ห้า ลบ x สี่ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไหม คำตอบคือน้อยกว่า งั้นเราจะหยุดที่ หยุดที่ x ห้า ภายใต้เงื่อนไขคือค่าความผิดพลาดยอมรับ epsilon เราเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่งงนะ แต่ถ้าครูเปลี่ยน epsilon เป็นเลขอื่น สมมุติครูเปลี่ยน epsilon เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็ต้องไปคิดต่อว่าจะหยุดเมื่อไหร่ ต่อไป ถ้าครู หยุดด้วยวิธีอื่น หยุดด้วยวิธีที่สาม วิธีที่สามคืออะไรนะ หาค่าฟังก์ชันมันออกมา ดูนะครับ หาค่าฟังก์ชันมันออกมา f x หนึ่ง ก็คือ f ของลบหนึ่งเนี่ย จุดหนึ่งห้าหกได้สามกว่า f ของ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็ได้เท่านี้ เป้าหมายของเราคืออยากได้ f อะไรที่มันได้ f x เป็นศูนย์ ซึ่งเราได้ว่า x ตัวนั้นก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสามห้าเก้าหก แต่วิธีนี้ก็จะต้องมาคิดอีกรอบหนึ่งครูแนะนำให้เอา xn บวกหนึ่งลบ xn เลย ตัวอย่างต่อไป เดี๋ยวตัวอย่างนี้ สองตัวอย่างนี้เดี๋ยวครูจะอัพลงใน Google Classroom นะครับ ไม่มีในชีตเนาะ ตัวอย่างต่อไปใช้ฟังก์ชันเดิม แต่ครูเปลี่ยน x ศูนย์เป็นเลขห้า ครูก็ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือยังไง x หนึ่ง ก็เท่ากับ x ศูนย์ ลบ f x ศูนย์ หารด้วย f prime x ศูนย์ ครูทำเหมือนเดิมทุกอย่าง คิดเลขออกมาแล้วครูได้ลบยี่สิบกว่ากว่า x หนึ่ง x สอง ครูก็ทำมาทำมาทำมาเรื่อยๆ ครูถามว่า ถ้าครูใช้ epsilon เท่าเดิม ไม่ต้องดูฝั่งนี้ epsilon เท่าข้อเมื่อกี้ ครูจะหยุดที่ x อะไร อ่ะ ทุกคนคิดนะ โดยใช้เงื่อนไขคือ xn บวกหนึ่งลบ xn ต้องน้อยกว่า epsilon หยุดที่เท่าไหร่ครับ ทุกคนกด pause ในคลิปแล้วลองคิดตามครูซิว่าจะหยุดที่ x อะไร สรุปคือหยุดที่ x สิบสอง เพราะว่า x สิบสอง ลบ x สิบเอ็ด น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราเลยหยุดที่ x นี้ จากสองตัวอย่างนี้ จากสองตัวอย่างนี้ โจทย์เดียวกัน เราใช้ x ศูนย์ต่างกัน ใช้ x ศูนย์ต่างกันเนาะ แล้ว ข้อแรก คือเราใช้ epsilon เท่ากันด้วย ข้อแรกเราหยุดที่ x ห้า ข้อที่สองเราหยุดที่ x สิบสอง การเลือก x ศูนย์จะมีความสำคัญมาก ถ้าเราเลือกผิด เราจะทำซ้ำนานกว่ามันจะได้คำตอบ หรือภาษาคณิตศาสตร์คือกว่ามันจะลู่เข้าสู่คำตอบ มันจะใช้เวลานาน เนาะอ่ะ ตัวอย่างต่อไปในหน้าเก้า ตัวอย่างต่อไปในหน้าเก้า ในหน้าเก้านะครับ หน้าเก้าตัวอย่างนี้โจทย์เดิม ครูจะเปลี่ยน x ศูนย์ให้เราข้อนี้ในชีตครูยังไม่ได้บอก x ศูนย์มาเนาะครูบอกแต่ epsilon ครูเอา x ศูนย์เป็นหนึ่ง epsilon เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราต้องลองทำดูว่าเราจะหยุดที่ x อะไรภายใต้ epsilon เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ลองกลับไปคิดนะครับ ว่าจะหยุดที่ x อะไร ตอนนี้เราเรียนระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับหารากของฟังก์ชัน รากของฟังก์ชันคืออะไร คือ x ที่ทำให้ f(x) เป็นศูนย์ เนาะ x ที่ทำให้ f(x เป็นศูนย์ วิธีแรกที่เราเรียนคือระเบียบวิธีของนิวตันราฟสัน ระเบียบวิธีนิวตันราฟสันเริ่มต้นมาจากไหนนะ ใช้อนุกรมเทเลอร์ถึงอันดับที่หนึ่งเท่านั้น ต่อไปเราจะมาดูความผิดพลาดของมัน ทุกวิธีในระเบียบวิธีเชิงตัวเลขจะมีความผิดพลาดเสมอ เพราะมันคือการประมาณค่า ระเบียบวิธีนิวตันราฟสัน ทำถึง อนุกรมเทเลอร์อันดับที่หนึ่งครูจะสรุปย่อหน้านี้ให้ฟัง ค่าความผิดพลาดของระเบียบวิธีนิวตันราฟสัน คืออะไร เราทำถึงเทอมอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งค่าความผิดพลาดมันก็จะอยู่ในเทอมอนุพันธ์อันดับที่สองอันดับที่สามอันดับที่สี่ไปเรื่อยๆถึงอันดับที่ n แล้วมันจะอยู่ในเทอมไหนบ้างตอบว่าอยู่ในทุกเทอม งั้นเราต้องคิดทุกเทอมใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่ เราจะคิดภายใต้สมมติฐานที่ว่าค่าความผิดพลาดของระเบียบวิธีนิวตันราฟสัน จะอยู่ในเทอมถัดจากมันก็คือเทอมที่สอง ซึ่งค่าความผิดพลาดอยู่เทอมนี้เพราะอะไรเพราะครูถือว่าค่าความผิดพลาดในเทอมอนุพันธ์อันดับที่สองมีค่ามากกว่าเทอมอนุพันธ์อันดับที่สามอันดับที่สี่อันดับที่ห้ามากๆหรือพูดกลับกันคือค่าความผิดพลาดในเทอมอนุพันธ์อันดับที่สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆมีค่าน้อยกว่า ค่าความผิดพลาดในเทอมอนุพันธ์อันดับที่สองมากๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูก็กระจายอนุกรมเทเลอร์ ถึงอนุพันธ์อันดับที่สอง ทำไมถึงกระจายถึงอนุพันธ์อันดับที่สองเพราะว่าตอนเราทำสูตรเราทำถึงอันดับที่หนึ่งแล้วครูบอกว่าเมื่อกี้สมมติฐานครูคือค่าความผิดพลาดส่วนใหญ่จะอยู่ใน เทอมอันดับที่สองเลยอยู่ในอันดับสองนี่นะครับ ต่อไป ครูแทน x ด้วย xr ที่ไหนมี x ครูใส่ xr ลงไป ไม่งงเนาะ เรารู้ว่า fxr คือเป็นศูนย์ตามเป้าหมายที่เราสนใจเพราะฉะนั้นข้างขวาเราจะเป็นศูนย์ ต่อไป ครูเอา f xn หารตลอดที่ครูเขียนไว้นะครับเอา f prime xn หารตลอดหารทุกเทอมเลยนะ หารเลยตัวที่ครูวงยังไม่ต้องสนใจนะครับครูวงไว้เฉยๆเพื่อ เป้าหมายต่อไป ทำไมถึงเอา f prime xn หารได้ หยุดคิดนิดนึงไหมว่าทำไมถึงเอา f prime xn หารได้ คำตอบคือ เพราะว่า วิธีนิวตันราฟสัน f prime xn จะต้องไม่ศูนย์ เอาหารนะครับ ที่ครูวงไว้ วงไว้คืออะไรเราจำสูตรนิวตันราฟสันได้ไหม xn บวกหนึ่งเท่ากับ xn ลบ f xn หารด้วย f prime xn เพราะฉะนั้น f xn หารด้วย f prime xn มันคือ xn ลบกับ xn บวกหนึ่ง ครูแทนลงไปนะครับ แทนลงไป แล้วถ้าเราเห็นเราจะเห็นว่า xn มันตัดกันได้ ครูจะเหลือแค่ xn ลบหนึ่ง xr แล้วก็ก้อนนี้ครูย้ายข้างไป ได้อย่างนี้ ต่อไปครูจะนิยาม ค่าความผิดพลาด en ค่าความผิดพลาดในเทอมที่ n เอา xr คำตอบที่แท้จริงลบ xn เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายครูจะเป็น en บวกหนึ่ง ฝั่งขวาครูจะเป็น en ค่าความผิดพลาดของนิวตันราฟสันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ en บวกหนึ่งเท่ากับลบ f prime xn ส่วนด้วย สอง n f prime xn แล้วก็ en กำลังสอง ค่าความผิดพลาดของระเบียบวิธีนิวตันราฟสัน จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ข้อนี้สรุปอะไรเราได้สรุปว่าค่าความผิดพลาดในเทอมที่ n บวกหนึ่งจะขึ้นกับค่าความผิดพลาดในเทอมก่อนหน้า ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อก่อนหน้านี้เราสามารถไปวิเคราะห์ค่าความผิดพลาดได้วิเคราะห์ได้ยังไงวิเคราะห์ได้ก็คืออย่างโจทย์ข้อแรก โจทย์ข้อแรก ชีตนี้ครูจะอัปโหลดใน Google Classroom นะครับโจทย์ข้อนี้ที่ครูทำซ้ำมา สมมติโจทย์ข้อแรกก็คือโจทย์ข้อนี้เนาะ ครูเลือก epsilon เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตะกี้ครูบอกว่าครูหยุดที่ เอ็กซ์ ห้า หยุดที่ เอ็กซ์ ห้า ใช่ไหม หยุดที่ เอ็กซ์ ห้า เพราะฉะนั้นค่าความผิดพลาดของครูก็จะอยู่ที่เทอมที่ห้า ก็คือ อี ห้า เท่ากับ f ลบ f double prime x สี่ ส่วนด้วย f prime x สี่ สอง fac e สี่ ทุกคนสามารถหา f double prime x สี่ ได้ x สี่ คือเลขอะไรกลับไปดูซิ ศูนย์จุดเจ็ดแปดสอง เพราะฉะนั้น e ห้า เราจะเท่ากับ ลบ f double prime ศูนย์จุด เจ็ดแปดสองห้า สอง แฟก f prime ศูนย์จุดเจ็ดแปดสองห้า แล้ว e สี่ นั่นก็จะรู้ว่า e ห้า เราขึ้นอยู่กับ e สี่ ยกกำลังสองด้วยค่าคงที่ตัวนี้คูณออกมา ค่าตัวที่ตรงนี้เนาะ นี่คือระเบียบวิธีของนิวตันราฟสัน ครูขอจบคลิปที่หนึ่งแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนระเบียบวิธีต่อไปคือซีเคน